สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมชานนท์เกมเมอร์นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกมเอ้ยกับ map พีระมิดนั่นเอง โอ้โห พีระมิดพีระมิดพีระมิด เราจะ ไปถึง สุดพีระมิด เราต้องไปให้ได้ กูตายแน่เลย โอเคไป ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูต้องตาย ตายจริงด้วย กระโดดกระโดดกระโดดยิงกระโดดยิงยิงกระโดด โอ้ยโอ้ยคนนั้นไม่มีหัว เฮ้ย เฮ้ยผี ผีไร้หัว ผีหัวขาดดีแล้วเนี่ยเอาหัวมาถือเล่นอยู่ด้วย เอาเหี้ย เหี้ยอีกแล้วเหี้ยเหี้ยจังละ ฮะ มันทำเพื่ออะไรอ่ะทุกคน คุณพี่ทำเพื่ออะไรคะ ขอคอพีระมิดเออดีแล้ว ตายทุกคนตาย ตายทุกคนตาย อืม อืม ตายครับ อย่างนี้เหรอ ตรงนี้ลำบาก ลำบากลำบนเลยจึงไปหาคนดีกว่า เย่ถึงฉันจะจนแต่ฉันก็ทุ่มเทเธอดันไม่เท่หาคนไป หาคนไปก็ต่อ ไม่มีวันตายแน่นอนทุกคน ยกเว้นในด่าน กระบองเพชร ผมตายแน่นอน เปลี่ยนคำพูดให้กลายเป็นผมตายแน่นอน โอ้ ไหลถลายไปกับพีระมิด อืมผมเห็นบิสเตอร์บีส ที่กำลังจะขึ้นพีระมิด เพื่อจะเข้าไปดูข้างในแต่บิสเตอร์บีสไม่ปีนนะชานนท์ อืม อย่ายุ่งกับผมนะครับ ไปกันต่อไปกันต่อ ผมขอถามหน่อยนะทุกคน แคสเกมดีไหม ทุกคนต้องตอบว่าดีอยู่แล้ว คือ คือ คือต้องตอบไม่ดีใช่ไหม อืมใช่ไหม คุณรักผมใช่ไหมคุณ เออใช่คุณตอบแล้วค่ะ โอ้ไม่ก็บอกลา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 ดีให้เหลือแค่ตรงนี้ ด่านกระบองเพชร ด่านส้นตีนเลยเนี่ย เย่โคตรกูบอกเลยด่านกระบอง ตอนนี้ผม น้องคาปิบาร่าที่เกาะคอผมอยู่ เฮ้ย มันเป็นตัวน้ำโชคหรือเปล่าวะ ผมก็บอกว่า ที่ผมไม่เคยมาแล้ว จากสวนสัตว์วันนี้ที่ผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าผมไปสวนสัตว์ สวนสัตว์อะไรนั่นหรอ อย่าเสือกครับ แม่งผมบุกมาเลยอ่ะทุกคน แม่งคาปิบาร่าโคตรลอกแขนกูเลย ตอนนี้ถ้าถามว่า มีที่เท่าไหร่แล้ว น่าจะเจ็ดได้แล้ว เผลอๆนี่พี่ทำไปถึงร้อยเลยนะน้อง พี่ทำไปถึงร้อยแบบไม่รู้ตัว ก็มีสิทธิ์ได้อยู่นะ เพราะพี่น่ะหล่อ พี่น่ะเท่ พี่น่ะเหมือนจระเข้ที่วันนี้ที่พี่ไปดูมา ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกู บอกเลยว่า อืมว้าว เหมือนชาละวันเลยอะวันเนี้ยที่พี่ไปเจอมา เหมือนชาละวันน่ะ พี่ก็ ไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่า ที่ไป สักการะมาตอนเย็น เพราะว่า วันนี้ที่จริงผมจะไปสวนน้ำแล้วก็ ที่สวนสัตว์แต่ว่าประเด็นคือ ผมไปสวนสัตว์ก่อน แล้วไปสวนน้ำแล้วมันไม่ทันแล้ว ก็เลยได้กลับบ้าน ตอนนี้ถ้าถามว่าผมอยู่จังหวัดอะไรผมอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ไม่ต้องมาแบบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพี่อยู่ พี่อยู่กรุงเทพไม่ใช่กรุงเทพ พี่อยู่นนท์นะ ไอ้เหี้ยกูตายห่าเลยไอ้สัสกูเกลียดชิบหายเลยน่ะ กูเกลียดชิบหายเลยเดี๋ยวกูเปลี่ยนแมป อยู่ดีๆได้ไปเปลี่ยนเล่นแมปอื่น ถ้าเปลี่ยนเขาไม่ใช่ว่าพี่ จริงๆนะพี่จะมาทำคลิปสนุกสนุกให้ทุกคนดู แม่งขี่วัวคาด ไอ้ขี่วัวคาดมันยังไม่ไปไหนเลย พี่ก็ผ่านฉันอยู่ชิวๆเลย โทรศัพท์กูค้างค้าง ดูได้เป็นไง ในโทรศัพท์พี่ค้างแต่หัวใจพี่ไม่ค้างนะจ๊ะ ไม่ใช่ นี่ทุกอย่าง กระโดดกระโดด ใครมีคำคมอะไรหรือว่าคำถามอะไรเกี่ยวกับพี่ ก็ถามมาได้เลยนะเพราะพี่จะตอบ ตอนพี่แคทเกม นะครับ พี่จะตอบก็นะ ว่าจากน้องอะไร แต่พี่ก็เข้าไปดูช่องด้วยนะ ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับพ่อฮัลโหลครับแม่เดี๋ยวครับ โอ้โห โทรศัพท์โทรศัพท์รุ่นนี้ลบทุกคน เมื่อกี้ผมเพิ่งไปดูพี่เขา stream มา พี่อะไรวะ ลืมชื่อแล้ว พี่เขาไม่ชื่อกุ้ง เฮ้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  ถ้าพี่ดูคลิปนี้อยู่ พี่กุ้ง แล้วผมดูคลิปแรกของพี่เขาก็มา นั่นก็คือ เมื่อกี้ผมเพิ่งดูนะมีคนบอกพี่เขาว่า ดูครั้งแรกครับ พี่ชื่อกุ้งใช่ไหม ผมไม่หา แล้วแล้วมีคน เขา เขา เขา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  เขาโดเนทให้หนึ่งร้อยบาท แล้วพี่เขาก็ตอบไปว่าใช่ครับพี่ชื่อกุ้ง นี่แหละ แล้วเขาก็แบบชอบท้า การสเกมของพี่เขาก็คือ เต้นบาลาลัมบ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 าลาฮัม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 กูแทะ มือเขาถามเขา เขาถามว่าทำไมช่วงนี้พี่ไม่ได้ stream Free Fire ผมลบไปแล้วไง พี่ลบไปแล้วทุกคน พี่ลบ Free Fire ไปแล้วไง พี่ตายได้ไงทุกคน พี่ตายได้ไงวะ
แบบนี้จ้าเดี๋ยวเราจะดุน
เงียบอยู่แล้ว
ทุกวันเลย
มันเงียบอยู่แล้ว ผมจะ ไปเล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่แบบนี้เพราะว่าพี่รำคาญ ถ้าถามว่าผมจะไปเล่นแมปอะไร ลางตุยไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ผมไม่เอานะผมไม่เอานะ ผมเพิ่งเล่นแต่ตะกี้นี่ ผมเล่นกับเพื่อนสองคนไม่รู้ไม่รู้คือใคร ไม่ขโมยรถไฟกูไปเลย โคตรเกลียดเลย เล่นเกมไหนดีวะ คิดวุ่นวายจะเล่นเกมไหนดีวะ ขนกไหม กองถ่ายภาพยนตร์ หรือว่าลุงไข่เนี้ย ลุงไข่เนี้ยผมก็เคยเล่นไปแล้วสเก็ตบอร์ดผมไม่เอาหรอก นี่นี่นี่ หอคอยแมงมุม ผมจะไม่เอาลูกบอลผีเพราะว่า ตายตลอดเลยอ่ะพี่ตายตลอดเลยอ่ะทุกคนพี่ตายตลอดเลย พี่จะไม่เล่น นี่แหละคอยดูการสเต็ปที่พี่เล่นเก่ง พี่เล่นทุกอย่างเป็น เนาะเนาะคาปิบาร่าเนาะคาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิ โย่คา เอโจดา ถ้ามันเกิดไงได้มันเกิดไง อะไรอ่ะเหมือนพี่ตายไปเลยเปลี่ยนเลือดพี่หมด เล่นสุดปอกถลอกบดเปลือก อะไรวะจะหลุดหยุดเร็วอะไรขนาดนั้นวะ ไอ้เหี้ย เสียง เสียง แล้วถ้าถามว่าทำไม ผมถึงปิดเสียงพี่จะเล่นได้หรอได้ครับ มันมีบอกอยู่นะ ทุกคนหยุดผมก็หยุดนะ เพราะว่าผมมันตึงอยู่แล้ว เฮ้ยอันนี้แต่งตัวก๊อปปี้ผม มันเคยดูช่องผมมาก่อนแน่นอน แน่นอนเลย ก๊อปปี้ผม แต่ว่าผมใส่แว่น เป็นไง การแต่งตัวของผม ใครจะมาเล่นกับผมก็มาเล่นได้ นะครับน้องชาย โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืมเกือบตายเมื่อกี้นี้ เร็วเร็วเร็วนั่นแหละสวยสวยงามน้องชาย สวยงามสวยงาม สวยมากครับสวยงาม กูตายไอ้เหี้ยเออเอาเอาไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรหล่นอะอะไรหล่น เหี้ยเสียงอะไรหล่นหล่น เสียงอะไรหล่น ขวดน้ำหรือเปล่า เสียงมันคน กูเพิ่งได้โดนเนาะ เร็วเหอะเร็วเหอะเร็วนั่นแหละ ไอ้ผู้ชายคนนี้มันคือใครวะ มึงจะไม่ให้กูขี่เลยเหรอ นิ่งไว้เลยทุกคนอ่านั่นแตกเลยแตกต่อหน้าต่อตาผมเลย เดินไม่ยอมหยุด แอุ้ย อ้าวเร็วอ้าวเร็วไอ้นั่นมันแตก ไอ้นั่นแตกเลยว่ะทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมเห็นใช่ไหมอ้าว ขอโทษ เออ อะไรวะ น้องคาปิบาร่าไปกดเหรอ อะ อืม นี่เป็นไงเทคนิคการเล่นที่ถูกต้องนะทุกคนนะ ไปเลยไปเลยนำไปเลยไอ้พวกที่มาเล่นก่อนก็นำไปเลย แต่ถ้าไม่หยุดก็ไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้วนะ ตายแล้วนะ เปิดก็ยังไม่เต้นเดียวนี่ตายเลยนะ กระโดดยิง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 อะไร โดนไม่ติด กูโดนไม่ติดเนี่ยทุกคนเห็นใช่ไหมเมื่อกี้พี่โดดเหย่งเหย่งอยู่อะ ทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหม ผมถามผมถามครับผมถาม ถ้าถามว่าผมชอบผมช่องไหนที่สุดเนี่ยเลย ที่ไม่ใช่ช่องผม แต่ผมกวนตีน ผมไม่กวนหรอกครับ ผมชอบช่องพี่อูจุน ไฮเอ็น ถ้าถามว่าชอบคู่จิ้นไหนที่สุด บอสหนูแล้วแหละครับ บอสหนูต้องมา คู่จิ้นไหนลองลงมา ก็น่าจะเป็น พี่อู๋กับพี่มี่ คู่จิ้นไหนลองลงมา ไม่มีแล้วนะ ตาต้าก็จีนนะ ไม่รู้จิ้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวเห็นเขาสนิทกันดี พี่ก็เลย พี่ก็เลย พี่ก็เลยเอามาเป็นคู่จิ้น กินกันเถอะไอ้จิไอ้เหี้ย เหี้ย เดี๋ยวผมจะจะโชว์สเต็ปการที่ผมเล่นเก่งโชว์ทุกคนเลยนะ ว่าผมเล่นเก่งแค่ไหน แล้วทุกคนคอยดูนะ เวลาผมเล่นนะว่าผมเล่นเก่งแค่ไหน ไอ้นี่แต่งตัวก๊อปปี้ โอ้ เดี๋ยวผมก็จะหยุดแคสเกมก่อนนะทุกคน เดี๋ยวอะ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปกินข้าว เอาแล้วพี่มาอะไรตอนค่ำแล้ว พี่ พี่ พี่มา พี่มาทำตอนค่ำแล้วไงทุกคน ผมจะลงตอนวันที่เท่าไหร่ดี ลงพรุ่งนี้แล้วกัน เอ้ย หรือลงวันนี้ ลงวันนี้คืนนี้ อัดปุ๊บลงปั๊บ อัดปะลุปปั๊บปั๊บลงปุ๊บ เป็นไงช่องพี่อะตึงปะ อัดปุ๊บลงปั๊บ อัดปะลุปปั๊บปั๊บลงปุ๊บ เอาเป็นว่าวันนี้พี่จะมาเป็น เป็นคนหล่อ เป็นคนหล่อ เอาไหมทุกคน เป็นคนหล่อ เพราะผมหล่ออยู่แล้ว อืม ใครคอมเมนต์ว่าผมหล่อ ผมจะกดติดตามช่องนั้น เอิ่ม พี่คิดว่าไม่เล่นสควิดเกมสองนะ เอาเป็นว่า พอกันแค่นี้ไหม พอกันแค่นี้นะคะทุกคน เพราะว่า พรุ่งนี้ผมก็จะแบบ ลงในตอนเช้าอ่ะ ยังไงผมก็ต้องลงแหละ เพื่อให้คนดูสนุกสนานไง เออ เอาเป็นว่าวันนี้สูญสลายบ๊ายบายจ้า